ประเทศไทยมีความหลากหลายทางชีวภาพและวัฒนธรรม ซึ่งถือเป็นความได้เปรียบเมื่อเทียบกับหลายประเทศ ในขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสที่จะใช้ประโยชน์จากความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบดังกล่าว ให้เป็นความได้เปรียบเชิงแข่งขันผ่านองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยี และความคิดสร้างสรรค์ รัฐบาลจึงได้กำหนดให้มีการพัฒนาสิบอุตสาหกรรมแห่งอนาคต อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพ เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่คาดการณ์ว่าจะเติบโตเร็วในอนาคต ได้แก่ อุตสาหกรรมเคมีชีวภาพครบวงจร เคมีชีวภาพ และพลาสติกชีวภาพ น้องๆ คงกำลังสงสัยว่า อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพ และเคมีชีวภาพ มีอาชีพอะไรกันบ้าง เราจะยกตัวอย่างทั้งหมด สาม อาชีพ คือ นักวิจัยปิโตรเคมี นักธรณีฟิสิกส์ นักวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม อาชีพนักวิจัยปิโตรเคมี นักวิจัยปิโตรเคมีมีหน้าที่ศึกษา วิจัย พัฒนา ทดสอบ ทดลอง และวิเคราะห์เชิงปฏิบัติเกี่ยวกับส่วนประกอบ คุณสมบัติ และการเปลี่ยนแปลง อันอาจเกิดขึ้นได้ของสารเคมีในอุตสาหกรรมปิโตรเลียม สำหรับน้องๆที่อยากประกอบอาชีพนี้ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง มาดูกันเลย มีความสนใจทางด้านปิโตรเลียม สามารถปฏิบัติงานในห้องทดลอง และออกปฏิบัติงานภาคสนามได้ เป็นคนช่างสังเกต ช่างคิด ช่างสงสัย มีเหตุมีผล มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นนักประดิษฐ์ คิดค้น มนุษยสัมพันธ์ดี ทำงานเป็นทีมได้ หากมีคุณสมบัติที่กล่าวมาแล้ว เราต้องจบการศึกษาดังนี้ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก สายวิทย์คณิต ศึกษาต่อในระดับปริญญา คณะวิทยาศาสตร์ สาขาเคมี สาขาปิโตรเลียมเคมี และวัสดุโพลิเมอร์ สาขาวิศวกรรมเคมี เพียงเท่านี้ก็สามารถประกอบอาชีพนักวิจัยปิโตรเคมีได้เลย อาชีพนักธรณีฟิสิกส์ นักธรณีฟิสิกส์มีหน้าที่สำรวจหาโครงสร้างกักเก็บปิโตรเลียมในพื้นที่ที่สำรวจ โดยอาศัยหลักคุณสมบัติทางฟิสิกส์ของชั้นหินต่างๆ และประเมินลักษณะการเรียงตัวของชั้นหิน และโครงสร้างทางธรณีวิทยาภายใต้ผิวดิน สำหรับช่วยในการกำหนดตำแหน่ง หลุมเจาะ สำรวจด้วยเทคนิคด้านธรณีฟิสิกส์ที่นิยมนำมาใช้ในการสำรวจหาปิโตรเลียม เช่น การวัดค่าความเข้มสนามแม่เหล็ก การตรวจวัดค่าความถ่วงโลก และการตรวจวัดคลื่นไหวสะเทือนของชั้นหิน นักธรณีฟิสิกส์ทำงานใกล้ชิดกับนักธรณีวิทยา เพื่อให้การปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพสูงสุด สำหรับน้องๆที่อยากประกอบอาชีพนี้ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างมาดูกันเลย สนใจเกี่ยวกับส่วนต่างๆของโลก รักการผจญภัย ช่างคิด ช่างสังเกต วิเคราะห์ วิจารณ์อย่างมีเหตุผล มีทักษะในการแก้ไขปัญหา มีความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษอยู่ในเกณฑ์ดี สามารถทำงานตามสถานที่ต่างๆได้ ร่างกายแข็งแรง หากมีคุณสมบัติที่กล่าวมาแล้ว เราต้องจบการศึกษาดังนี้ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก สายวิทย์คณิต ศึกษาต่อในระดับปริญญาคณะวิทยาศาสตร์ สาขาธรณีฟิสิกส์ สาขาธรณีวิทยา คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมทรัพยากรธรณี สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีธรณี คณะวิทยาศาสตร์ ภาควิชาฟิสิกส์ เพียงเท่านี้ก็สามารถประกอบอาชีพนักธรณีฟิสิกส์ได้เลย อาชีพนักวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม นักวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมทำหน้าที่รับผิดชอบจัดการการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุดและลดมลพิษ เพื่อที่จะช่วยในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้มีความสมบูรณ์และยั่งยืนให้นานที่สุด แก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งมีวิธีการดำเนินงานตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ รวบรวมข้อมูลปัญหาที่เกิดขึ้นวิเคราะห์และแก้ไขปัญหา โดยใช้หลักวิชาการและความจำกัดของพื้นที่หรือสิ่งแวดล้อมนำเสนอวิธีการแก้ไขและป้องกัน วางระบบการจัดการของเสียให้เป็นระบบ ทำให้เกิดของเสียน้อยลง ตรวจสอบระบบกำจัดของเสียให้ได้มาตรฐานตามข้อกำหนด อาจวางแผนนำของเสียไปใช้ให้เกิดประโยชน์ สำหรับน้องๆที่อยากประกอบอาชีพนี้ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างมาดูกันเลย รักธรรมชาติ ชอบค้นคว้าหาข้อมูล ช่างสังเกต ช่างคิด ช่างสงสัย ทำงานอย่างมีระบบ มีเหตุมีผล มีความคิดริเริ่ม มีความพยายามและอดทน มีทักษะในการแก้ไขปัญหาและหาคำตอบ หากมีคุณสมบัติที่กล่าวมาแล้ว เราต้องจบการศึกษาดังนี้ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก สายวิทย์คณิต ศึกษาต่อในระดับปริญญา คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม เพียงเท่านี้ก็สามารถประกอบอาชีพนักวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมได้เลย และทั้งหมดนี้คือ สาม อาชีพในอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพ ที่จะช่วยขับเคลื่อนประเทศไทยในอนาคตต่อไป